มาดูอีกเทศกาลหนึ่งครับซึ่งเป็นประเพณีที่สวยงามของจังหวัดพิษณุโลกเช่นเดียวกันเริ่มขึ้นแล้วครับวันนี้พิธีปักธงชัยปักตระหง่านบนยอดเขาช้างล้วงครับจากพลังศรัทธาของผู้คนในวันแรม สิบสอง ค่ำเดือน สิบสอง ครับ ที่ยอดเขาช้างล้วงหมู่ที่ เก้า ตำบลนครไทยอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกครับนายภูสิทธิ์สมจิตมอบหมายให้นายทรงพลวิชัยขัดคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดพิธีปักธงชัยพร้อมนำธงเดินเท้าขึ้นเขาระยะทางกว่า สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับโดยเริ่มออกเดินทางเวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึงบริเวณเขาฉันเพลนนะครับร่วมพิธีถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์สิบสามรูปจากนั้นเดินขึ้นนำธงขึ้นไปปักบนยอดเขาฉันเพลเขาย่านไฮและเขาช้างล้วงเป็นเขาลูกสุดท้ายและพระสงฆ์สวดชยันโตซึ่งเปรียบเสมือนพรอันมงคลให้กับผู้ร่วมนำธงขึ้นไปปักบนยอดเขานั่นเองครับ
ในการนี้นะครับนายนิสิตสวัสดิเทพปลัดจังหวัดพิษณุโลกนายสวัยเจริญศรีนายอำเภอนครไทยหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับรวมไปถึงผู้นำชุมชนพร้อมใจกันสวมชุดทหารโบราณและก็ตลอดตั้งแต่ในช่วงเช้าตรู่นะครับเด็กนักเรียนประชาชนทั่วไปก็ร่วมเดินขึ้นเขาไม่ขาดสายนับเป็นประเพณีแห่งความศรัทธาของคนนครไทยที่เชื่อกันว่าการเดินขึ้นเขาก็เปรียบการสร้างความเป็นสิริมงคลความกินดีอยู่ดีให้กับตนเองนะครับเขาช้างล้วงก็มีสันนิษฐานนะครับบอกว่าคล้ายลูกช้างหมอบถือเป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ที่มีตำนานเล่าขานสืบทอดกันมาว่าเป็นสถานที่ปักธงแห่งพ่อขุนบางกลางเท้านะครับหรือว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตเจ้าเมืองบางอย่างก่อนและก็หลังทำศึกสงครามประเพณีปักธงชัยก็เป็นประเพณีท้องถิ่นที่สำคัญของชาวอำเภอนครไทยที่จัดขึ้นระหว่างวันขึ้น สิบสี่ ถึง สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง แล้วครับ
อ่า